รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
I wanna do this, I wanna be there. I wanna go round and make my day. 'Cause the world's waiting for me to check it and do something to keep her beating. Let's make checklist. It's all you wish and check it, check it, check it. On your list, or living on your dream, find out all the meaning of life. Let's make checklist. It's all you wish and check it, check it, check it. On your list, please turn on TV and just feel free. We take you to the checklist round the world.
สนับสนุนโดย Avalon Waterways Siamexpress Bonjour ขอต้อนรับเข้าสู่เที่ยวรอบโลก checklist ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่มหานครปารีส เมืองแห่งสีสันที่เป็นจุดหมายของนักเดินทางจากทั่วโลกครับ ในตอนที่แล้วนะครับผมพาคุณสำรวจปารีสกันไปบ้างแล้วนะฮะ แต่วันนี้นะครับจะเป็นการเริ่มต้นอย่างเป็นทางการกับทริปล่องเรือฝรั่งเศสของเรานะครับ เราจะมุ่งหน้าสู่แคว้นนอร์มังดี ตลอด1สัปดาห์ในการล่องเรือไปกับ Avalon Waterways ผมจะพาคุณไป checklist เรื่องราวต่างๆ ทั้งศิลปะ ประวัติศาสตร์ ความงดงามของธรรมชาติและสถาปัตยกรรม และผมเชื่อว่าการเดินทางของผมในครั้งนี้ จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณในการออกเดินทางท่องโลกไม่มากก็น้อยครับ ถ้าพร้อมแล้วกระโดดขึ้นเรือไปกับเรา เที่ยวรอบโลก checklist ครับ โอเค Bonjour Yeah morning นี่นะครับเราก็จะมา รับ tag กระเป๋านะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวกับ Avalon Waterways นะครับเส้นทางของเรานะครับก็คือปารีสนอร์มังดีนะครับถ้าคุณมาถึง flight เช้าเนี่ยคุณก็สามารถเอากระเป๋ามา drop ที่โรงแรมนะครับแล้วกระเป๋าก็จะไปเกยถึงหน้าห้องคุณได้เลยนะครับโอเค name
Name, surname and number cabin, please.
Cabin นะครับเบอร์ 217 นะครับแล้วก็ใส่ชื่อนะฮะ ฝากเข้าไป โอเค that's all and the bag โอเค this one นะฮะเท่านี้ก็สะดวกสบายมาก ๆ ครับ ถ้าคุณมาถึง flight เช้าหรืออะไรก็ตามนะฮะเอากระเป๋ามา drop ที่โรงแรมได้เลยนะครับ หรือว่าถ้า flight ดึกหรืออะไรเงี้ยก็สามารถได้เหมือนกันนะครับเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่standby อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะออกจากที่นี่เนี่ยประมาณบ่าย3โมงนะครับ แล้วก็ขึ้นเรือประมาณ5โมงเย็นครับ แล้วก็คุณก็สามารถออกไปเที่ยวชิลๆช้อปปิ้งได้รอเลยนะฮะ สะดวกสบายมาก ๆ ครับ ก่อนที่เราจะไปขึ้นเรือนะครับ เราก็จะมาที่นี่ฮะเขามีห้องรับรองครับให้กับลูกค้า Avalon Waterways กันทุกคนนะครับ มาดูว่าเขามีการต้อนรับยังไงบ้างนะฮะ
Welcome to Paris.
Yes.
So, you are starting a cruise with us today.
Yes.
Great. May I ask you for your last name?
Yes.
I will give you this. It's your boarding pass for the coach, and you need to keep that with you.
Boarding pass. Yeah.
Okay? We will
Don't lose it.
Don't lose that because we have a joke.
<laughs> อ๋อ
No token, no cruise.
เรียบร้อยครับ เราให้ boarding pass แล้ว เราก็กำลังจะขึ้นรถไปขึ้นเรือไปตอนนี้เรามาถึงเรือของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะ กับ Avalon Waterways ครับ เส้นทางของเรานะฮะก็คือปารีสถึงนอร์มังดีนะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะของการขึ้นเรือนะครับคือการเช็คอินเข้าห้องพักครับ โดยการใช้พาสปอร์ตของเรานี่แหละนะฮะ Yes.
Thank you. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Thank you. Thank you. มีสาวมาส่งด้วยเห็นไหม และบอกแล้วคุณผู้ชมครับ ว่ากระเป๋าของเราก็จะมาเกยถึงที่นี่นะฮะ เรียบร้อยครับเกยจริงๆฮะ นี่สองใบของเรานะฮะ เรียบร้อยครับ นี่ก็คือห้องนะฮะ ลองเข้ามาดูแล้วกันนะฮะว่าเป็นยังไง อันนี้นี่original ครับ ไม่ได้ผ่านการอยู่มาก่อนนะครับ นี่ เป็นเตียงคู่นะครับสองเตียงครับ นี่เตียงคู่ ที่นี่ก็มีความใส่ใจมากๆครับนี่ฮะมีชื่อเราด้วยนะครับ มีชื่อผมมีชื่อพี่ก้อยตากล้องของเรานะครับ และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมอาจจะเห็นห้องดูเล็ก ๆ นะครับ แต่พื้นที่ใช้สอยเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนเดี๋ยวผมทำให้ดูนี่แวบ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 นะครับ กระเป๋าเนี่ยสามารถเก็บไปในเตียงได้ด้วยนะฮะชุบแบบนี้เรียบร้อย เท่านี้ก็ได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นมาแล้วครับ พอเราขึ้นเรือมาแล้วนะครับเขาก็จะให้เอกสารเรามาชุดหนึ่งนะฮะก็คือจะมีเอกสารเนี่ยเพิ่มขึ้นมาทุกวันนะครับ ก็เริ่มต้นนะฮะเขาก็จะ welcome on board เรานะครับ แล้วก็บอกถึงว่าเขายินดีที่จะต้อนรับพวกเรานะครับ แล้วก็หวังว่าการบริการของเขาเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยพึงพอใจแล้วก็สะดวกสบายนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดการเดินทางนะครับ แล้วก็จะมีการบีบเวลาฮะเริ่มต้นที่6โมง15นะครับเขาจะมี Welcome Cocktail นะฮะแล้วก็มีการ introduction หรือว่าแนะนำเรือทั้งหมดนะครับ รวมถึงการ safety briefing ด้วยนะฮะคือการสาธิตความปลอดภัยบนเรือนะครับ เหมือนเราขึ้นเครื่องบินก็ต้องมีการสาธิตนะฮะ ใบที่ 2 ครับ อันนี้ผมว่าก็ดีนะครับ เป็นการใส่ใจลูกค้ามากๆครับ ก็คืออยากรู้จักชื่อเราเขาจะได้ไปท่องกันนะฮะ แล้วก็เวลาเรียกกัน Sir Nat Sir อะไรเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเขียนชื่อจริงยาวๆเลยติดกันทั้งหมดเลยเดี๋ยวดูว่าเขาจะจำได้ป่ะ <laughs> นะฮะส่วนต่อมาครับก็คือใบนี้ ใบนี้จะมาวันละใบครับก็คือ จะบอกว่าวันนี้เราจะไปไหนกันบ้างนะครับ อย่างโปรแกรมในวันพรุ่งนี้นะฮะก็จะมี2 choice ให้เลือกนะครับสำหรับ คนที่เลือกมาในอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยก็ไม่ต้อง sign up นะครับ ส่วนเราเนี่ยเราก็ต้อง sign up แล้วก็ส่งเขาที่เคาน์เตอร์นะครับ แล้วเขาก็จะมีนี่ ข้อมูลมาให้นะฮะให้เราได้เรียนรู้ไปคร่าวๆนะครับว่าคืออะไรกันบ้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันหน้างานแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือทั้งหมดครับของ briefing นะฮะของ Avalon Waterways ครับ ถือว่าเป็น ครั้งแรกนะครับที่ผมได้ขึ้นเรือแล้วก็มีความใส่ใจขนาดนี้รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆครับ ถ้าคุณชอบการเดินทางแบบนี้ก็สมควรที่จะมา checklist เป็นอย่างยิ่งนะฮะ
We take you to the checklist round the world.
Avalon Waterways Siamexpress วันแรกของการเดินทางครับของ Avalon Waterways นะครับเรามาแวะกันที่เมือง Vernon นะฮะแล้วก็นั่งรถทัวร์ต่อมาที่ Giverny นะครับนี่คือสวน Giverny นั่นเองครับแล้วก็ที่นี่มีความสำคัญคือเป็นที่ที่ศิลปินชื่อก้องโลกอย่างคุณ Monet นะฮะอยู่ที่นี่มา 43 ปีครับและนี่คือส่วนสำคัญส่วนแรกนะฮะนี่คือสวนญี่ปุ่น หรือว่าสวน Water Garden นั่นเองครับสังเกตได้ยังไงบ้างพืชพันธุ์ต่างๆนะฮะจะมาจากแถบเอเชียบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นไผ่หรือว่าต้นหลิวต่างๆเนี่ยสวยงามมากๆครับเป็นที่ที่สามารถให้แรงบันดาลใจกับศิลปินนะครับในการสร้างสรรค์ผลงานที่ดีออกมาได้นะครับคุณ Monet ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเอกลักษณ์ของคุณ Monet นะครับที่ทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังนะครับคือการวาดรูปธรรมชาติครับโดยเฉพาะการวาดสะท้อนบนผิวน้ำนะครับเขาทำได้ดีมากๆนะครับและสวนแห่งนี้นะครับเขาใช้เวลาอยู่ 43 ปีครับเพื่อสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ มากมายครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยไปอยู่ในโบสถ์นะครับในแคว้นนอร์มังดีนี่แหละถ้าเรามีโอกาสเดี๋ยวเราจะพาคุณไปถ่ายให้ดูนะฮะแต่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นมุมหนึ่งนะฮะที่เป็นภาพที่มีชื่อเสียงมากๆครับภาพนี้มีชื่อว่า Water Lily Pond นะฮะซึ่งเป็นภาพที่มีชื่อเสียงภาพหนึ่งมากที่สุดนะครับของ Monet ด้วยนะฮะ เรื่องราวชีวิตของ Monet นะครับก็เป็นคนที่วาดรูปแล้วก็มีพรสวรรค์นะฮะมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้วนะครับแล้วก็เขาวาดรูปแล้วก็ขายรูปนะฮะจนมีเงินนะครับมาสร้างสวนแห่งนี้นะครับในปี 1895 ครับแล้วก็สร้างสวนนี้นะฮะเขาเรียกว่า Clos Norman ครับแล้วก็เป็นแนวสไตล์โรแมนติกครับก็จะเป็นเน้นไม้เลื้อยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกป๊อปปี้ดอกเดมโฟดีนะครับดอกโบตันนะครับอยู่เต็มไปหมดเลยฮะแล้วก็หลังจากนี้ 4 ปีครับเขาก็จะไปสร้างสวนด้านนู้นที่เราพาคุณไปชมกันนะฮะก็คือสวนญี่ปุ่นหรือว่า Japanese Garden นั่นเองครับนี่คือเรื่องราวของ Monet ครับที่นี่หมู่บ้าน Giverny ครับ สำหรับบ้าน Monet นะครับเข้ามาแว็บแรกนี่ผมนึกว่าอยู่ญี่ปุ่นครับเพราะว่ามีภาพเขียนเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นมากมายเลยทีเดียวและเขาเป็นคนที่ชอบประเทศญี่ปุ่นมากๆนะฮะสังเกตได้จากการสร้างสวนญี่ปุ่นนะครับและที่นี่พี่คนหนึ่งที่มากับเราในทริปนี้นะเขาบอกว่าสีแปลกๆครับแต่ผมว่าศิลปินไม่ต้องมีเหตุผลก็ได้นะ <laughs> โอเคไปดูห้องต่อไปครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะในบ้าน Monet ครับ ห้องนี้เป็นห้องเขียนภาพของ Monet ครับ เข้ามาในนี้ฮะจะได้สัมผัสบรรยากาศเมื่อครั้งที่ Monet ยังเขียนภาพอยู่ที่นี่นะครับ แถมยังได้ชมงานศิลปะดีๆ อีกเพียบเลยครับ หลังจากนั้นนะฮะเราขึ้นมาชั้นบนครับก็จะพบกับห้องนอนของ Monet ครับ ซึ่งที่นี่ฮะจะประดับประดาไปด้วยภาพเขียนนะครับ รวมถึงภาพภรรยาสุดที่รักของเขาด้วยนะฮะ นอกจากนั้นนะฮะยังได้เห็นวิวยามเช้าของสวน Giverny นะครับที่ทำให้เกิดผลงานดีๆของ Monet ตามมาอีกมากมายฮะถือเป็นอีกหนึ่งที่นะฮะที่คุณควรมา checklist อย่างยิ่งครับ เราโบกมือลาเมือง Vernon เพื่อมุ่งหน้าสู่เมืองเลซองเดลีครับ ระหว่างทางในการล่องเรือนะครับ นอกจากจะได้ชมทัศนียภาพที่สวยงามของสองฝั่งแม่น้ำแซนแล้วนะฮะ ยังมีการเวิร์กช็อปดีๆนะฮะของเชฟผู้ชำนาญด้วยนะครับ วันนี้เป็นการเวิร์กช็อปการทำขนมฝรั่งเศสครับ ซึ่งได้รับความรู้และก็ความสนุกสนานนะฮะ รวมถึงได้รับความอร่อยอีกด้วยครับ ในตอนบ่ายนะครับเราก็มาถึงเมืองเลซองเดลีครับเพื่อมาชมมรดกโลกอย่างซากปราสาทเกลาที่สร้างขึ้นโดยพระเจ้าริชาร์ดหัวใจสิงห์นะครับโดยใช้คนงานกว่า 3,000 คนในการก่อสร้างครับแต่ก่อนหน้านั้นนะครับผมพาคุณไปดูโบสถ์เซนต์ซูเวอร์ซึ่งเป็นโบสถ์ประจำเมืองของเลซองเดลีครับเป็นโบสถ์สไตล์โกธิกนะครับที่สร้างขึ้นเพื่อคนงานที่มาก่อสร้างปราสาทเกลาในช่วงศตวรรษที่ 12 นะครับโบสถ์แห่งนี้นะครับถูกสร้างขึ้นในปี 1198 และก็แล้วเสร็จในปี 1202 นะครับใช้เวลาสร้าง 4 ปีครับ ชมความงดงามของโบสถ์ประจำเมืองกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ได้เวลาแล้วครับที่เราจะเดินขึ้นเนินครับเพื่อไปชมซากปราสาทเกลา ไฮไลท์ที่เราจะพาคุณมา checklist กันที่เมืองเมืองนี้ครับ เมืองเลซองเดลีครับ โอ้ย ผมรู้แล้วทำไมที่นี่ตีแล้วไม่แตกครับ ไม่มีใครมาบุกเราแบบเนี้ย ชัน ตอนนี้นะครับผมพาคุณไต่ระดับนะครับมาถึงจุดสูงสุดของปราสาทเกลาครับปราสาทแห่งนี้นะครับสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 12 แล้วครับโดยพระเจ้าริชาร์ดที่1นะครับแห่งอังกฤษครับในสมัยก่อนในอังกฤษกับฝรั่งเศสเขารบกันตลอดเวลาครับเพื่อช่วงชิงพื้นที่ปากแม่น้ำแซนเนี่ยแหละฮะเพราะเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะครับในการค้าขายแล้วก็การส่งอาวุธต่างๆนะครับซึ่งในที่สุดนะครับกษัตริย์ฟิลิปที่ 2 ของฝรั่งเศสนะฮะก็ยึดป้อมปราการแห่งนี้กลับมาได้ครับจนทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยสามารถตีดินแดนคืนมาได้จนเกือบหมดแล้วก็เป็นมรดกของชาติในปัจจุบันด้วยครับ วันที่ 3 ของการเดินทางครับโดย Avalon Waterways นะครับเราก็นั่งรถบัสมาที่นี่ครับเมืองโกเดเบกครับและที่นี่นะครับเขาจะมาดูเรื่องราวของวิถีชีวิตของคนในสมัยก่อนนะครับที่เขามีภูมิปัญญาในการสร้างหลังคาบ้านนะครับนี่นะครับก็คือหลังคาในลักษณะของ Thatch Cottage นะฮะเป็นการใช้ฟางนะครับแล้วก็หญ้าเรนะฮะ ผลผลิตจากท้องถิ่นที่นี่นะครับลักษณะเนี่ยคล้ายๆกับที่บาหลีนะครับแต่บาหลีจะเป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เขามานำมามุงหลังคาครับแล้วก็ลักษณะเนี่ยทนทานเลยทีเดียวนะฮะสามารถกันน้ำได้นะครับอันนี้ฝนตกอยู่นะฮะก็ไม่มีการรั่วซึมนะครับ อาจจะชื้นนิดๆนะฮะแต่หญ้าแบบนี้เนี่ยอยู่ได้50ปีเลยนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาคนเขาเอาฟางมามุงจะอยู่ได้ประมาณ20ปีนะฮะนี่บ้านผมนะครับ กุญแจอยู่ไหน เฮ้ย ฟ้ามา ตอนนี้เรามาอยู่ที่เมืองโปตงแมนะฮะซึ่งเป็นเมืองที่เราก็มาแวะกันนะครับแล้วเมืองนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเวนิสแห่งแดนเหนือเลยด้วยนะครับเพราะว่ามีคูคลองเต็มไปหมดนะครับบ้านที่คุณเห็นเนี่ยก็จะเป็นบ้านในลักษณะของอิฐนะครับซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยอิฐเนี่ยจะมีราคาถูกกว่าไม้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะสร้างเป็นอิฐกันซะส่วนใหญ่นะครับเขาว่ากันว่าถ้าอยากจะสัมผัสวิถีชีวิตของคนที่นี่นะฮะก็ต้องมาที่ตลาดครับโดยเฉพาะตลาดนัดเนี่ยคุณจะได้เห็นของถูกของดีครับมีที่นี่ฮะมีเสื้อผ้านะครับมีของเล่นของกินนะครับผลไม้นะฮะ 1-2 ยูโรก็ซื้อได้แล้วนะครับถูกมากๆครับถ้าสมมติว่าใครอยากจะได้ของถูกแล้วก็อยากจะสัมผัสวิถีชีวิตของคนที่ฝรั่งเศสแบบนี้นะฮะก็มาที่นี่ครับเมืองโปรโตแมครับ
We take you to the checklist round the world.
Globalwifi จาก BS Mobile นิตยสารเที่ยวรอบโลก เว็บไซต์ Barefoot วันต่อมาของการเดินทางครับเราออกจากเมืองโกเดเบกครับเมืองที่เรือของเราจอดเทียบท่าค้างคืน มุ่งหน้าสู่เมืองอองเฟอร์ครับซึ่งเป็นเมืองปากแม่น้ำแซนนะฮะซึ่งเมืองนี้นะฮะมีความสำคัญมากๆนะครับในการเดินเรือในสมัยก่อนนะฮะแถมเมืองนี้นะครับยังมีโรงเก็บเกลือขนาดยักษ์ครับซึ่งในอดีตเนี่ยเกลือถือว่าเป็นของมีค่าไม่ต่างจากทองคำเลยนะฮะเมืองนี้จะมีอะไรให้ค้นหาอีกบ้าง ตามผมมา checklist กันเลยครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ สวยยิ่งกว่าภาพวาดจริงๆนะฮะ นี่คือเมืองอองเฟอร์ครับ เมืองที่เป็น optional tour นะฮะ ที่เราซื้อเพิ่มมาจากโปรแกรมปกตินะครับของ Avalon Waterways นะครับ เมืองนี้นะครับมีความสำคัญมาตั้งแต่ยุคสงครามร้อยปีระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสแล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นปากแม่น้ำแซนครับ จะเป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับที่เขาช่วงชิงกันระหว่าง 2 ประเทศนี้นะฮะ และเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการเดินเรือออกสำรวจโลกของชาวฝรั่งเศสนะครับ ชาวฝรั่งเศสที่ไปอยู่ที่ควีเบกที่ประเทศแคนาดานะครับก็ออกเรือจากเมืองนี้นะครับเมืองอองเฟอร์นั่นเอง แล้วก็จะมีอีกหลายจุดนะครับที่สำคัญนะฮะที่เราจะพาคุณไปชมกัน และพาคุณไป checklist กันครับ ตอนนี้นะครับเราพาคุณมาที่โบสถ์กลางเมืองนะครับโบสถ์นี้มีชื่อว่าโบสถ์เซนต์แคทเธอรีนนะครับแล้วก็มีมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 15 แล้วล่ะฮะความแปลกของโบสถ์นี้นะครับก็คือเป็นโบสถ์ไม้นะครับชั้นเดียวนะฮะแล้วก็สร้างขึ้นนะครับแยกออกจากตัวหอนาฬิกานะครับ ซึ่งที่นี่นะฮะส่วนใหญ่เนี่ยคนในเมืองอองเฟลอเนี่ยจะเป็นชาวประมงนะครับเขาก็จะมาขอพรที่นี่นะครับให้ออกไปแล้วสามารถจับสัตว์น้ำได้เยอะ แล้วก็ให้เดินทางปลอดภัยนะครับและจุดเด่นของโบสถ์แห่งนี้นะครับก็คือเก้าอี้นะฮะที่สามารถปรับหันหน้าได้2ด้านนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีการเล่นออร์แกนนะครับซึ่งเป็นออร์แกนที่เขาบอกว่าเสียงดีตัวหนึ่งของโลกเลยนะฮะ วิธีการปรับนะครับก็คืออย่างนี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ เท่านี้ก็ ดูเขาเล่นออร์แกนอย่างสบายใจแล้วฮะ การได้มาเยือนที่อองเฟลอนะครับถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากๆครับถ้าคุณมีโอกาสมาที่นอร์มังดีอย่าลืมมา checklist ที่เมืองเมืองนี้ครับอองเฟลอครับ ก่อนที่จะพาคุณมุ่งหน้าไป checklist จุดต่อไปนะฮะ ตอนนี้ผมพาคุณมา checklist กันใกล้ตัวสักหน่อยครับ แต่ไม่ใช่ที่ที่ใครจะเข้ามาก็ได้ครับ ผมกำลังพูดถึงห้องกัปตันบนเรือครับ ใครอยากรู้ว่ากัปตันเรือเขาทำหน้าที่อะไรบ้าง ต้องตั้งใจดูช่วงนี้เลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องกัปตันแล้วนะครับ แล้วก็มาอยู่กับกัปตันแล้วนะครับ Please introduce yourself to the audience.
My name is Laurent Top, and I'm the first captain on the Avalon Tapestry 2.
And can you explain all about your job? Because the maybe Thai people or children want to be the ship captain someday.
Yeah,
<laughs> Yeah.
yeah. So the big part of the job is a lot of papers for the first captain, I mean, and okay, to drive the ship, but we are also one second captain to help us. So when we drive, we change every 6 hours. We don't drive no more than 6 hours. And for the first captain, yeah, we are responsible also for the safety, for the security on board. So yeah.
Please tell me about the speed level of Tapestry 3.
On this ship, so the maximum it's around 22, 23 kilometers per hour.
22, 23.
Yeah, but yeah, most of the time it's around 14, 15 kilometers per hour.
Mostly.
Yeah.
And when you work, you work 7 days and rest or something?
No, for the French captain, the regulation is 2 weeks on, 2 weeks off.
Can you invite the Thai people come to join Avalon Waterways in this route from Paris to Normandy? What is the point of interesting that they don't miss?
The Garden of Giverny also, this is famous.
It's Monet,
Yeah.
Monet,
The small harbor of Honfleur also, this is very nice.
yeah, I like Honfleur.
Yeah.
They have many stories
Yeah, and the point is, yeah, it's an old country, so we have a lot of history also, old of
to art.
art, yeah.
And the customer have a choice every point.
Yeah,
They have a choice.
yes,
Two choice.
yeah.
If you want to do either or both, you come again.
Yeah, you must come second week, yeah.
<laughs>
<laughs>
Thank you for your
So,
information.
you're welcome, thanks.
Yeah, and want to see you again soon
Yeah.
in the future.
Oh, I can say goodbye in your language.
<laughs> สวัสดีครับ
<laughs> Somebody help.
สวัสดีครับ
Somebody help.
And then we do like this.
<laughs> Somebody help.
สวัสดีครับ
<laughs>
ถือว่าเป็นโอกาสที่ไม่ง่ายเลยนะครับ ที่เราจะได้มาพูดคุยกับกัปตันแบบนี้ นับว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี และเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับผมเลยครับ การเดินทางจากปารีสถึงนอร์มังดีของเที่ยวรอบโลก Checklist ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามต่อได้สัปดาห์หน้าครับ เที่ยวรอบโลก Checklist ตอนหน้า เราจะพาคุณย้อนอดีตไปชมเรื่องราวที่เกิดขึ้นณแคว้นนอร์มังดีแห่งนี้ ตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 ย้อนไปจนถึงยุคสงครามร้อยปี และคุณจะพบว่าดินแดนแห่งนี้มีดีมากกว่าคำว่าสวยงามนะครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า Au revoir ครับ
Amarin Tiwi.